เรื่องน้ำมันรถน้ำมันเนาะเออหลวงตาก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเนาะที่คนไทยบางทีคนก็โลภมากก็เห็นแก่เงินแก่ทองเนาะโดยไม่คำนึงถึงหลวงตาบอกแล้วถ้าคนไม่มีศีลไม่มีความละอายแก่ใจใช่ไหม
ครับ
ไม่มีหิริโอตตัปปะมันจะไม่เลือกวิธีการที่จะหาทรัพย์
อืม
คือความเห็นแก่ตัวจะเพิ่มสูงขึ้นโดยไม่คำนึงถึงอะไรเลยไม่เลือกเนาะเห็นไหมมามาแล้วก็หลายๆอย่างไม่มีใครต้องการสงครามหรอกเนาะเพราะสงครามมันเป็นการสูญเสีย
สูญเสียทั้งสองฝ่าย
ใช่ไหม ใช่นะเออประเทศไทยประเทศไหนๆเนี่ยเนาะก็ไม่ต้องการหรอกไม่ว่าคนไทยคนชาติไหนเนาะเออแต่มันป่าป่วยการที่จะพูดถึงเรื่องนั้นแล้วมันเลยมาถึงการแตกหักสู้รบกันแล้วเสียชีวิตเลือดเนื้อแล้วเนาะ
ครับ
เออเออแล้วเราจะอยู่กันยังไงต่อไปต่างหาก
นี่
นะแล้วเราคนไทยอ่ะนะมันก็มีนะพวกเนี้ยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตใครพวกนี้โหดพวกนี้โหดเหี้ยมกว่าเขมรอีกนะพวกที่ส่งน้ำมันส่งอะไรไปให้โหดเหี้ยมกว่าหลวงตาว่าเนาะใจดำอำมหิตมากกว่าเนาะเอออย่าพูดถึงเรื่องคุณธรรมพวกนี้เลยพวกนี้อย่าไปพูดถึงเรื่องขายชาติมันยิ่งกว่าอะไรดีเนาะเห็นไหมจิตใจคนมันโหดเหี้ยมทารุณอำมหิตจริงๆนะเนาะมาเพราะอะไรเพราะใจมันขาดศีลธรรม
นี่
มันเลยไม่มีความเมตตาไม่มีอะไรเลยเห็นไหมแล้วจะอยู่กันยังไงเมื่อคนไทยแท้ๆเห็นไหมอ่าเกิดอยู่ผืนแผ่นดินไทยนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะเห็นไหมบูรพากษัตริย์บูรพาบรรพบุรุษเราเนาะกว่าจะมาเป็นอ่าประเทศไทยแผ่นดินไทยเนาะอ่าก็ได้ยินข่าวเนาะหลวงตาก็รู้สึกเห็นแล้วก็ปลงสังเวชอ่ะเพราะแม่สักพักที่สองก็มันผิดสังเกตไง ผิดสังเกต ที่ด่านช่องเม็กเนี่ยเพราะหลวงตาก็อยู่ช่องเม็กพอดีเนาะพาสิ่งคิดเนี่ย ฮะ ปกติมันก็ไม่มีรถน้ำมันขนาดนี้ อย่างมากก็วันหนึ่งก็ประมาณ สิบยี่สิบคัน
ครับ
เออสิบคันกว่าคันเนี่ย เห็นไหมที่ที่ข้ามตรงเนี้ย แต่นี้มันเป็นร้อยอ่ะ <laughs> มันผิดปกติเห็นไหม
เป็นผิดปกติ
อ่าไม่ใช่เฉพาะด่านช่องเม็กนะ
หนองคายด้วย
หนองคายด้วย
ครับ
เห็นไหม อ่าอ่าอืม แล้วแล้วลองคิดดูสิว่า
ถ้าเราไม่ช่วยกันดูกันตาแล้ว
อ่า โอ้ไม่ใช่หรอก จิตใต้สำนึก
นี่
จิตใต้สำนึกเนี่ย ความเป็นความรักชาติรักแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนนี่สำคัญ อ่า ถือว่าเป็นคนเนรคุณหรืออกตัญญูนะสุดๆเลยคำว่าดีจะไม่มีจิตในจิตใจพวกนี้เลยที่หลวงตาเคยเทศมาหลายปีสิบปี นะ อืม เพราะความเห็นแก่ตัวความอัตตา
ทำร้ายตัวเองด้วย
โอ้โหเราไม่ได้คำนึงเลย
ครับ
ใจดำ หลวงตาเคยพูดว่าอำมหิต นะอำมหิตกว่าอ่านั่นเลย เนาะ ทำไมอ่ะเนาะ อ่า เกิดมาชาตินึงเนาะ
ครับ
เห็นไหม อ่า ไม่น่าจะทำลาย ทำร้ายชาติบ้านเมืองได้ขนาดนี้ นะ แล้วจะแบกหน้านะ ไปบัตรบัตรไปไปพบบรรพบุรุษได้ยังไงนี่ถ้าถ้าคนจริงเขาจะจะพูดอย่างเงี้ย
ครับ
เนาะอืม นะ หลวงตาเห็นแล้วครับ สลดสังเวชในหัวใจเนาะ เออนะ ที่ เอ่อทำอย่างนี้เนาะ อ่ะ มันก็ไม่ยากนะ ถ้าจะค้นหาว่าเป็นบริษัทไหนรถของใคร นะ เออเนาะ มันไม่ยากเลยเนาะ อ่า เพราะมันมันต้องมีที่น้ำมันมันไม่ได้ มันไม่ได้ไปเอาที่เขื่อนเนี่ยฮะ
ครับ
มันเอาที่คลังน้ำมัน <laughs> จริงไหมล่ะ เออ แล้วฝ่ายกฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้ไง จริงไหม เนี่ยบ้านเมืองเราไม่ค่อยมีคือมีแปรเลยนะเดี๋ยวนี้ก็เรียก จริงไหม เออเนี่ยนะ อืม ถ้ามองเอาเงินเป็นเป้าหมายเอาเงิน เอาเงินเนี่ยเป็นพระเจ้าเอาเงินเป็นที่สิ้นสุดเนี่ย
อืม
เป็นที่จุดสูงสุด มันก็จะทำลายความเป็นคนไง ที่หลวงตาเคยพูดหลายปี
ครับ
นะ อ่า จิตใจก็จะแห้งแล้งอ่าแห้งแล้งนะ อ่าจิตใจก็จะแห้งแล้งมากๆเนาะ อ่า รู้ไหมว่าการเกิดการปะทะ งวดนี้หนักกว่าทุกงวด นะเห็นไหมลูกหลานทหารเสียชีวิตบาดเจ็บ ประชาชนเนาะในชาติ เห็นไหม เดือดร้อนเป็นหลายหมื่นคนเป็นแสนคนที่ต้องอพยพ ทิ้งบ้านเรือนทิ้งสมบัติพัสถานเห็นไหม ความเดือดเนื้อร้อนใจอย่างเนี้ยจริงไหม อ่านะ เออ ดูสิบางคนหิวโหย นะหนีภัยสงคราม เข้าใจไหม
ครับ
อ่า
สัตว์โลกสัตว์เลี้ยงต้องทอดทิ้ง
นะ โอ้โหนะ บางคนเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวเลย
ครับ
เข้าใจไหม นี่คือปัญหา นะ และ อ่าสิ้นเนื้อประดาตัวยังไม่พอนะยังไม่มีอ่าที่พึ่งพิงไปพึ่งพิงอยู่ศูนย์อพยพ ใช่ไหม แล้วก็ยังไม่มีน้ำกินไม่มีอาหาร
เนี่ย
แล้วเราคนไทยด้วยกันเนี่ยเราไม่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ก็ตาม เราเป็นมนุษย์ นะเออนะ เห็นไหม เออ จะยืนดูฮะ
ดึงดูดายได้
นิ่งดูดายได้หรือ ฮะ ก็ถามหัวใจตัวเองหน่อยเนาะอืม จะนิ่งดูดายหรืออ่าจะยืนดูอ่ะ อ่าความหนาวเหน็บความหิวโหยความอดอยากความเดือดร้อนของเพื่อนๆได้เลย นะ อ่ามันก็เกินไปแล้วจริงไหม อ่าไม่ว่าจะห่มผ้ากาสาวพัสหรือเป็นฆราวาสก็ตามจริงไหม อ่าส่วนหลวงตาเนี่ยก็ทำทุกวันตอนนี้ก็ส่ง อ่าอ่าอ่ากู้ภัย อ่าเข้าไปประมาณ เกือบร้อยนายเกือบร้อยคนเนาะ เกือบร้อยคนที่ต้องไป อ่า standby อยู่หน้างานแล้วก็ หลายๆอย่างเห็นไหม
รับของให้เขา
เออถ้าเราไม่ค่อยไปช่วยเข้าไปดูแล อ่ะอ่าเห็นไหมไม่มีแม้แต่ ข้าวจะกินก็มีเห็นไหม อืม อ่าเห็นไหมไม่ใช่เรื่องของตัวอย่างเงี้ยเหรอ เนาะ ให้เราสุขสบายฮะเออจริงไหม มันก็เกินเกินเกินขอบเขตของความเป็นคนในชาติอ่ะ
ครับ
นะจริงไหมแม้แต่ในหลวงของเรา พระองค์ก็เห็นไหม
ใช่
อ่า อ่าเห็นไหม อ่า ตอนนี้เนาะ อ่าพวกเราต่างหากล่ะที่จะแสดงน้ำใจผู้อยู่แนวหลังเนาะ ช่วยกัน อ่า อ่าอ่ารักษาชาติบ้านเมืองอ่าเห็นไหมให้กำลังใจ นะ ทหารที่อยู่แนวหน้าแล้วก็ พี่น้องที่เดือดร้อนอ่าจากภัยสงครามจริงไหม อ่านะ เห็นไหม นี่ถ้าไม่มีเอ่อเอ่อฝ่ายเอกชนเข้าไปนะ
ครับ
อ่าอย่างไอ้เอ่อซองรูฮีเห็นไหม
ครับ
ซองรูฮีแล้วก็ไอ้ อะไรวะ
การจอมพลัง
ไอ้เอ่อกันจอมพลังเนี่ยเห็นไหมเขาทำใช่ไหม เออเห็นไหม อ่า แข่งกันทำความดีสิมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันดูเขาทำสิ
ครับ
จริงไหม เออฮะ ทำไมต้องมาตั้งคำถามล่ะเนาะอืม ถ้าคนอย่างนี้เขาจะร่ำจะรวยเขาจะดีก็ให้เขาดีไปคนทำดีขนาดนี้จริงไหมเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขา
ไม่ไม่เดือดร้อน
เราต้องดู เออเห็นไหมใครเดือดร้อนเขาก็ไปที่นั่น
ครับ
จริงไหม อ่ะไอ้คนนั่งเขี่ยโทรศัพท์เขี่ยอันนั้นอยู่ไม่จะไปตำหนิอ่ะ ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยเห็นไหม เราต้องให้กำลังใจคนพวกนี้มามามาแข่งกันทำความดีอย่าไปแข่งกันทำความชั่วเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เออ พวกที่อ่าอย่าไปว่าใจขายชาติเลยนะอันนะแต่ง ถือว่าอ่าอ่าไม่รู้จักสรรหาคำพูดไหน แล้วล่ะถึงขั้น อ่าอ่าเหมือนกับสนับสนุนเขมรแล้วมาทำลายครอบครัวตัวเองทำลายชาติตัวเองเนี่ยมันมันก็ลองคิดดูเนาะ ไม่ต้องไปพูดถึงหรอกหลวงตาพูดพูดเนาะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนเนาะ อ่า ดูสิลูกหลานเราทหารเนาะ อ่าอ่าเห็นไหม มันก็ธรรมดาละเราไม่ได้นั่นหรอกแต่ด้วย อ่าเราเป็นคนไทยในชาติไม่ควรที่จะ อ่าอ่าอ่าไปส่งเสริมฝ่ายอ่าอะไรข้าศึกนะ
ครับ
จริงไหม อ่า มัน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 เอาอะไรจิตใจมันทำด้วยอะไรอะเนาะเห็นไหม อ่าจริงไหม อ่ะ หลวงตาก็เห็นแล้วก็อเนจอนาถใจเนาะ นะ แล้วก็หลวงตาก็ เนี่ยกี่วันแล้วหกเจ็ดวัน
เจ็ดเจ็ดเจ็ดวัน
เจ็ดวันแปดวันเนาะ
ครับ
อืมอ่าเนี่ยเข้าไปวันละแสนกว่าแสนกว่าแล้วหลวงตาก็ยินดีจะหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้ก็ยอม นะ ที่จะส่ง อ่าข้าวปลาอาหารน้ำดื่มแล้วก็ยารักษาโรคแล้วก็เครื่องนุ่งนุ่งห่มผ้าห่มเนาะ อ่าไปศูนย์พักพิงศูนย์อพยพเนาะ อ่าอ่าใช่อ่าหลวงตาทำเต็มที่เนาะอ่าทำทุกเวลา
ช่วยกัน
อ่าจะถ้าบ้านเมืองมีภัยเดือดร้อนไม่ว่าน้ำท่วมอุทกภัยอะไรอ่าอัคคีภัยหรือแม้แต่ภัยสงคราม อ่ะจริงไหมเราเป็นคนไทยเนาะ อ่า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยเห็นไหมเป็นสถานสถาบันหลักเรานะ จริงไหมมันเป็นหน้าที่ นะไม่ต้องไปถามหรอกว่า พระพระทำได้ไหมพระไม่ได้ไปทำหรอกนะ อ่าคนที่ทำก็ อ่าอ่าเป็นหน้าที่คือพวกกู้ภัยพวกอะไรหลวงตาก็แค่หา ปัจจัยสนับสนุน ข้าวปลาอาหาร เห็นไหมยารักษาโรคนะ อ่าอ่าจริงไหม ถ้าใครอยากทำบุญกับหลวงตาเงินทำบุญทุกบาททุกสตางค์อ่ะเนาะหลวงตาก็
เนี่ยยามเนี่ย
อ่าใช่นะอืม ตอนนี้รถก็พังไปหลายคัน เห็นไหม หลวงตาก็พยายามซื้อรถ เพื่อจะไปขนเสบียงวิ่งเข้าสู่พื้นที่สีแดงที่ไปส่ง
ครับ
ข้าวส่งน้ำเห็นไหม
สภาพรถ
สภาพรถก็ต้องคล่องสมบูรณ์นะ จริงไหม อ่าเนี่ยรถ มันก็ค่อนข้างเก่าแล้วก็สุ่มเสี่ยงกับอันตรายไม่ว่าลูกปืนใหญ่ แอล เอ็ม อะไรอ่ายี่สิบเอ็ดหรืออะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
อ่าบางทีก็ต้องปิดไฟวิ่งอ่ะเห็นเห็นกู้ภัยเขาบอก
ขนาดนั้น ครับ
เห็นไหม อ่านะ ที่จะเข้าไปส่งอาหารส่งเสบียง อ่าอ่าให้กำลังใจทหารหารที่อยู่อ่าพื้นที่เนาะอยู่หน้าแนวแนวหน้าเรา แล้วก็วิ่งกลับออกมารับคนเจ็บคนป่วยคนบาดเจ็บส่งให้ทันท่วงทีเห็นไหมทางโรงพยาบาล นะตอนนี้ก็มีรถอยู่ประมาณเกือบ เกือบสามสิบคันละ นะเกือบสามสิบคันหรือสามสิบกว่าคันก็ไม่รู้ยังไม่ได้รับอ่าว่านี่เพิ่มเข้าไปอีก เมื่อเมื่อสองวันก่อนกำลังกำลังหาซื้อรถนะหาซื้อรถสภาพดีๆเนาะ
ครับ
แถวนี้มีไหมใครรถอ่าอ่าเอาไปรับส่งอ่าเสบียงเห็นไหม เออ ถ้าใครอยากถวายรถกระบะใหม่ๆสักคันสองคันสามคันก็จะดีนะ จะเอาเข้าไปทำอ่าอ่าที่หน้างาน อ่าหรือเรียกว่าที่แนวหน้าเนาะหลวงตาก็จะได้ขนเสบียงขนน้ำไปบางทีน้ำเต็มรถมันก็หนักเหมือนกันนะ จริงไหมต้องอ่าอันนี้โอ้โหวันนั้นระเบิดสองล้อพร้อมกันเลย <laughs> จริงไหมแล้วก็บุคลากรที่จิตอาสาก็ต้องดูแลความปลอดภัยของเขาด้วย
ให้เขาใช่
เนาะ เออเห็นไหม อ่าที่เขาอ่าอ่าเสียสละเหมือนกัน
จิตอาสา
เป็นรบอีกแบบหนึ่งหลวงตาเรียกว่า รบด้วยน้ำใจ
ครับ
นะ อ่าพระสิ้นคิดจะรบด้วยน้ำใจนะ ใครจะร่วมกองทัพกองพันกับหลวงตารบด้วยน้ำใจเราไม่ได้รบด้วยอาวุธอย่างอื่นเราเอาน้ำใจเป็นอาวุธเอาทานเป็นอาวุธเนาะเห็นไหม เออ เออ เออรบกับกิเลสตัวเองนะ
ด้วย
เออนะ อ่าเศรษฐีผู้มีเงินมีทองผู้ใจบุญเนาะ ที่มีเงินใช้เหลือเฟือ อ่าไม่ใช่ไปหาส่งน้ำมันส่งอาวุธให้ ให้ข้าศึกเนาะอ่านะนี่นี่เนี่ยเป็นการส่งอาวุธแบบคือข้าวปลาอาหารกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องและพวกเดือดร้อนด้วยเนาะ
ครับ
เห็นไหม เออเนี่ยรบอีกแบบหนึ่งนะรบด้วยน้ำใจเนาะของพระสิ้นคิดเนาะอืม นะไม่รู้จะจบตอนไหนจบตอนไหนก็คือตอนนั้นแหละแต่ตอนยังไม่จบเราก็จะทำหน้าที่ของอ่าคนในชาติผู้อยู่แนวหลังเนาะ เออเห็นไหมอืมนะ นะ ใครอยากร่วมร่วมเป็นขวัญกำลังใจร่วมซื้อน้ำซื้ออะไรก็นะอ่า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 ถือว่าทำบุญกับหลวงตาก็แล้วกัน
ใช่
นะ
ซื้อน้ำซื้อต้อง
ใช่ถือว่าทำบุญกับหลวงตาก็แล้วกัน
จาก
อ่าทำบุญเนี่ยหลวงตาจะเป็นสะพานบุญ
ครับ
เนี่ยเพราะว่ามามาถวายหลวงตาหลวงตาก็เป็นสะพานบุญอ่ะส่งไป อ่าให้ไปหน้างานทั้งหมดเลยนะอืม จำไว้นะ นะ อ่าที่จริงอ่า เหมือนกับเรา อ่าอะไรนะ ได้มีส่วนร่วม ส่วนร่วม และได้บุญด้วยเพราะทำผ่านหลวงตา จริงไหม <coughs> นี่เห็นไหม <coughs> ช่วงนี้หลวงตาก็ <laughs> ทุกวันทุกวันวันละ
ทุกวัน
วันละแสนสองแสนก็เมื่อวานนี้สี่ห้าแสนอ่ะเมื่อวานเนี่ยถ้ารวมกับเป็นรถด้วยเนาะ
ครับ
เออเฉพาะซื้อรถก็ อ่า
พระบิดาครับ
ซื้อมาสี่คันแล้วเห็นไหมเออเห็นไหม สี่คันก็อ่ะปาเข้าไป เอ่อล้านกว่าแล้วนะเห็นไหมเออเห็นไหม เพราะฉะนั้น นะ รวมๆแล้ว เฉพาะค่าน้ำค่ากับข้าวทำข้าวกล่องทำอาหารเนี่ยหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็วันละแสนกว่าบาทตอนนี้เนาะ
ครับ
อ่า อ่าปะละ อ่าแต่ อ่า <coughs> ไม่เป็นไร ใครไม่ทำเดี๋ยวเราจะวัดไปจำนอง <laughs> จะช่วยให้ถึงที่สุดแล้วเนาะ
เนี่ยอยากเนี่ย
ลบแบบเนี้ยลบด้วยใจลบด้วยน้ำใจนะลบด้วยคุณธรรม
นะ ครับ
ลบด้วยด้วยใจที่มีคุณธรรมน้ำมิตรนี่แหละเนาะเออ
เป็นเป็นเป็นโอกาสด้วย ด้วย
เออที่จริงที่จริงอ่ะมันมีโอกาส อ่าถ้าจิตใจเราเป็นมนุษย์เนาะมีความกตัญญู อ่าต่อบรรพบุรุษบุเห็นไหม
ก็ เนี่ย
อ่าเพราะว่าเราเป็นคนในชาตินี้เนาะ อ่านะอืม นะ เราทำได้หมดแหละ ใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันเนาะ
ครับ
อ่า นะ อ่านะ หลวงตาก็นั่งดูอยู่เนาะอ่า โอ้ยวันนี้หลวงตาก็รู้สึกท้องเสียด้วย ท้องเสียโอ้โหตั้งแต่สี่ทุ่มอ่ะถ่าย ท้องเสียด้วยเออ อ่าท้องเสียด้วยแล้วก็อ่าดูอัปเดตอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรตอนนี้น้ำมันรถน้ำมันเนี่ยสำคัญเนาะ เออทางด่านหนองคายก็ไปดูด้วยเนาะ อ่านะ ทางกองทัพภาคที่สองแบบหนองคายเนาะ อ่านะอืม ไม่ใช่นั่นอย่างเดียวเนาะไปดูว่าในทุนใครวะ ประกาศออกมาไม่ต้องจับก็ได้ประกาศออกมาก็ได้ ให้คนได้รู้ว่า เออมันเป็นยังไงวะ
เนี่ย
เออ ครอบครัวเขา เออเนาะ เออคิดยังไงที่ที่ต้องต้องส่ง เหมือนส่งปืนให้ข้าศึกอ่ะ
ใช่
เหมือนเหมือนนางโมลา
<laughs>
เออเห็นไหมนางโมลา
นี่ไง
ส่งดาบให้ให้ให้ชู้อ่ะ <laughs> จริงไหมเออ เออเออเออ
คนในชาติเดียว
โอ้ดีๆนะ
ไม่ไม่นะ
เออ ทำไมอ่ะ เกิดชาติเดียวเนาะ
ครับ
ละครฉากหนึ่ง เราทำอะไรไว้ให้แผ่นดินทำอะไรไว้เพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองเห็นไหมเพื่อชาติเพื่อศาสนาเพื่อพระมหากษัตริย์เห็นไหม
โอ้ยไป
ชาติเดียวมันแป๊บเดียวเองนะเป็นละครฉากหนึ่งแค่นั้น อ่าทำไมไม่หมั่นทำความดีเนาะ อ่าหมั่นทำประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้านเมืองมั่งให้คนอื่นเขามั่งเนาะ
เนาะใช่
ใช่ ร่ำรวยไม่รู้จะแสวงหาไปทำไมมากมาย จริงไหมบางคนมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านแล้ว นะ เออไม่รู้จะเอาไปทำไมมากมายฮะ ไม่รู้จักแบ่งปันนี่คนมันไม่มีน้ำใจ นะเห็นไหมคนแล้งน้ำใจเห็นไหมหลวงตาไม่สนใจเรื่องการเมืองการเมืองแต่เนี่ยเป็นเรื่องของคนของชาติของแผ่นดินเนาะ
ครับ
จริงไหม เออแม่เห็นไหมองค์ตาหลวงตาบรรดาหลวงหลวงตามหาบัว ยามประเทศชาติมีภัยเห็นไหมท่านก็ทำผ้าป่าช่วยชาติเห็นไหม
ใช่ใช่
อ่า นี่เห็นไหม อย่านิ่งนอนใจได้เลยเห็นไหมยามชาติบ้านเมืองมีภัยเห็นไหม อ่า
ช่วยทุกฝ่ายอ่ะ
เราทำได้ด้วยวิธีของเราตามสมณสารูปเหมือนหลวงตาเนี่ย
ครับ
โอ้หนาวไหมหลวงตาว่างั้นหนาวหนาวหนาว เออเย็นเย็นเนาะเอออากาศดีมากเนาะที่บ่อน้ำพระอินทร์เนาะ นะ ตอนนี้ก็ยังโอ้โห นะ เออ อ่าทางข่าวทางประกาศออกมา อ่าเราอยากเจรจา ว่างั้นเห็นไหมอยากเจรจาแต่ว่าปืนเนี่ยไม่ได้ขาดสายเลย
ครับ เนี่ยเนี่ยเขาไม่จริงใจนะ
จริงไหม มันไม่จริงใจหรอก
ใช่
นะจริงไหม อ่านะ เห็นไหม บ้านเรือนราษฎรเห็นไหมเดือดร้อนไฟไหม้พังหมด สัตว์ลงสัตว์เลี้ยงตายเห็นไหมเพราะอะไรเพราะระเบิดเห็นไหม
อืม
อ่าอ่าอ่า เพราะฉะนั้น เห็นอยู่ความเป็นจริงเราเห็นอยู่กับตาเห็นอยู่กับเออเห็นไหม อ่า ว่าอะไรเป็นอะไรจริงไหมไม่ต้องใช้แต่ความคิด เนาะเอาความจริงเนี่ยเห็นไหมเห็นอยู่กำลังเดือดร้อนอยู่เนี่ย คนในชาติเนาะอ่า อ่ะอืม ไม่ต้องไปว่าเออคิดอย่างนั้นอย่างนี้จะไป โอ้ยเนี่ยเห็นเห็นอยู่นะอ่า อ่าอ่า นะ เห็นกับหูกับตาอยู่ว่าประเทศชาติเรากำลังอ่าอ่าเดือดร้อนมีภัยเนาะอ่า
ใช่
คนในชาติก็ต้องหลอมรวมใจกันสิจริงไหม ความสามัคคีนะเห็นไหม
สำคัญมาก
ชาติถ้าเราไม่มีชาติจะมีเราอ่ะ
นี่
เราจะอยู่ยังไงอ่ะเป็นคนไร้แผ่นดินอ่ะ
ครับ
ฮะ อ่าจริงไหม เออ นะ ไม่ใช่พวกนายทุนพวกมีเงินเยอะๆเราจะบินหนีไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้เหรอ ฮะ เนี่ยเนี่ยนะอืม
แล้วภาคภูมิ
ไปอยู่ประเทศไหนผืนแผ่นดินไหนไหนก็ตาม
ใช่
ไม่เหมือนแผ่นดินไทยหรอก
ก็ไม่เหมือนบ้านเราไง
ไม่เหมือนเลย หลวงตาเคยไปต่างประเทศนะหลวงตาเราคำนึงถึงว่าโอ้กูโชคดีมากที่เกิดอยู่ประเทศไทย อ่าและอยู่ผืนแผ่นดินไทย ไปเห็นประเทศอื่นแล้วโอ้นะ ยังไงยังไงก็สู้ประเทศเราไม่ได้เนาะอ่า
มี
อ่า
มีพระมหากษัตริย์ที่คอย
ใช่ใช่ใช่ถึงจะมี อ่าอ่า อ่า อ่าอะไรที่ไม่อ่าอะไรนะก็เรียก <laughs> มีนักการเมืองมีคนอ่าหลากหลายก็ธรรมดาก็ยังดีกว่าอ่าอยู่เอ่อบ้านอื่นเมืองอื่นเขาเนาะ
ครับ
โอ้อีเปี้ยวตื่นแล้วเหรอมึง <laughs> อ่ะนี่ใครอยากร่วมเนาะ ซื้อน้ำเนาะน้ำดื่มเนี่ยสำคัญมากเยอะมากใช้เยอะมาก
คือน้ำคือผักคือ
น้ำผักเนาะแล้วก็ปลาอาหารเนาะ
อาหาร ครับ
อ่าส่งเข้าไปหน้าแนวเนาะอ่า แล้วก็ศูนย์พักพิงนะ อ่าผู้เอ่อเดือดร้อนจากภัยสงครามนี้เนาะ อ่าเห็นไหม พวกเราอยู่แนวหลังก็ช่วยคนละบาทสลึง
ใช่เพราะถ้ากิน
อ่า อย่างน้อยก็ส่งน้ำใจส่งกำลังใจเนาะ
ครับ
เออนะ อ่า ว่าท่านในนอนว่าสัน อ๋อ ป้าสอดแจ้งว่าสันอีจีเปียว อยู่ร้าน กลางคืนอยู่กะกลางคืนโอ้โห มันมีกะกลางคืนด้วยเวยอีเนี้ยอยู่เกาะเต่าอะเนาะอืม อะไรคนจะป่วยทั้งคืนเลยเหรอมัน ขายยา <laughs> เออเนอะ อ้าว ใครอยากร่วมเนาะ อยากร่วม เอ่อ เอ่อซื้อน้ำน้ำดื่ม เอ่อซื้อผักซื้ออะไรก็เชิญได้เนาะ
เนี่ยช่วง
อ่าทำบุญกับหลวงตา
ครับ
โอ้ มันเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมาเลย อ่ะเอาเปิดยี่สิบห้าชั่วโมงไม่ดีหรือเปรี้ยว <laughs> อ่ะ หลวงตาก็จะ อ่า ร่วมทำสงครามน้ำใจ ไปด้วยกัน พวกเราก็เหมือนกันพวกอยู่แนวหลังเนาะ อ่าประเทศไทยเรา ถึงจะมีคนน้อยนิดเนาะที่ทำลายชาติบ้านเมืองแต่เราคนไทยจำนวนมากเป็นคนรักบ้านเมืองเมือง รักแผ่นดินเนาะอ่านะ ไม่มี คนไทยรักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์เนาะเออนี่เห็นไหม ขอสาธุการด้วยทำแค่นี้ก่อนเนาะหลวงตาก็อ่าท้องท้องเสียท้องเดินวันนี้ไม่ได้ลงศาลาเนาะ อ่าก็นั่งอัปเดตเอ่อดู ดูดูกู้ภัยก็รายงานมาว่าวันหนึ่งวันหนึ่งจะได้อะไรมั่งอยู่จุดไหนมั่งขาดแคลนอะไรมั่งเนาะ เออนี่เห็นไหม อยู่ตลอดเวลาเนาะ อยู่ทั้งวันจนกว่า จะสงบร่มเย็นกลับมาสู่สภาวะเหมือนเดิม ฮะเห็นไหม
ครับ
ขอส่งกำลังใจ ให้ทหารหาญ
ปลอดภัย
ตชดปลอดภัยนะเออขอให้มีกำลังใจสุขภาพแข็งแรงเนาะ เออขอให้พวกเราว่าเอ่อรับรู้ว่าพวกเราอยู่แนวหลังเนาะ เอ่อไม่เคยทอดทิ้งพวกท่านเลยเนาะ หลังร่วมอยู่เอ่อร่วมสู้กับพวกท่านคือกำลังใจส่งกำลังใจน้ำใจไป เนาะอยู่ตลอดเวลาพวกท่านไม่ได้โดดเดี่ยวเลย เนาะพวกเราร่วมอยู่ในหัวใจ นะพวกท่านก็อยู่ในหัวใจของพวกเราชาวไทยเหมือนกันเนาะขอให้ทหารหารตำรวจตระเวนชายแดนทหารพรานหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นะอ่าอ่าจงมีแต่ความสุขนะปลอดภัยเนาะ แล้วก็ขอให้ท่านนะ จง มี สุขภาพแข็งแรงขอสาธุการด้วยธรรมแค่นี้เนาะสาธุ